สิบรีวิวว่าก็ไม่เท่ามากินเอง ร้านเจ๊หมายเกาเหลาเลือดหมูร้านขึ้นชื่อย่านพระรามสองที่เขาว่ากันว่าให้เครื่องในชิ้นใหญ่เท่าหน้ามันต้องมากินดู และนี่คือต้มเลือดหมูชามโตๆที่ให้มาเยอะเหมือนกลัวไม่อิ่ม รสชาติอร่อยกินง่ายๆ ไม่ปรุงก็อร่อยอยู่แล้ว น้ำซุปมีความหอมพริกไทยนิดๆ มีตัวหมูกรอบเค็มหน่อยๆหั่นมาแบบชิ้นใหญ่ๆที่มาเพิ่มรสชาติให้ชามนี้อร่อยยิ่งขึ้น และแน่นอนว่าเครื่องในมันใหญ่จริงๆทุกคน ไม่จกตาไม่ล้อเล่น อือหือ ชิ้นใหญ่เต็มคำไม่คาวไม่เหม็น ใครชอบกินเครื่องในหมูต้องมาแล้วไหม อร่อยแบบไม่มีกักขนาดนี้ ร้านเจ๊หมายก็ไม่ได้มีดีแค่ต้มเลือดหมู ร้านเขายังมีขาหมูพะโล้ที่อร่อยเข้าขั้น หรือว่าจะเป็นเมนูหมูหลบแดดที่ชื่อแปลกๆ แต่ว่าไม่ว่าใครที่มาร้านนี้ก็จะต้องสั่ง ใครที่ชอบกินหมูทอดต้องสั่งเลย กินกับข้าวสวยร้อนๆ บอกเลยเจริญอาหารแบบต้องเบิ้ลข้าว ยังยังไม่หมดที่ร้านเขาก็ยังมีเมนูซุปตุ๋นจีน ทั้งต้มเยื่อไผ่ต้มมะระ จับฉ่าย ที่จะไปกินคู่กับเมนูอื่นๆ หรือว่าจะกินแบบเดี่ยวๆก็อร่อยไม่แพ้กัน ร้านเจ๊หมายเกาเหลาเลือดหมูตั้งอยู่ที่ถนนอนามัยงามเจริญ หรือว่าซอยพระรามสอง สี่สิบเจ็ด หลังธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบางมด เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงบ่ายสามมากินดู